สวัสดีค่ะพบกับช่องสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้สาวโบสายลุยจะมาดู ทางขึ้น ของวัวนะคะ ของควายนะคะ ของเสี่ยนกเขาต่อท้ายออกมานะ แบบ เพิ่งเคยเห็นน่ะ ซุ่มทำตอนไหนวะ ก่อนที่เราจะมาดูนี่นะคะเราไปดู ดูความเปลี่ยนแปลงของเจ้านำโชคกันนะคะ มีอะไรต่อเติมเพิ่มเติมขึ้นมาหรือเปล่า ว้าวมีท่อ นี่ไง งานท่อก็มาค่ะ นั่นมา1 2 3 4เฮ็ดเองพี่น้อง โอ้ย โอ้โห แหลมเลย แหลมเลย ที่จับท่อนะคะ ทำเองค่ะ ทำว่าวานตอนเย็นนะคะเชื่อมตอนเช้า ว้าวที่ครอบ สวยแค่ว่าอลังมากเลย เมื่อเช้านะคะโบก็ได้ทำความสะอาดบนรถ12ล้อของเราไป เรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็ สะอาดครึ่งหนึ่งแล้วค่ะก็ยังไม่มีตังทำ ข้างในเป็น VIP นะคะ แล้วเรามาดู ไฟกันค่ะ ไฟที่เสี่ยนกทำนะคะเมื่อคืนก็ลอง แล้วค่ะ ไฟอันนี้ไฟ อันนี้ข้างล่างของกันชนที่ยื่นออกมาค่ะ อันนี้อะไร อันนี้ที่ส่งมาให้ใหม่เหรอ ใช่นะคะ มีแตรด้วยสั่งแตรด้วยเหรอ เขาสั่งแตรตอนไหนอ่ะ มีแตรด้วยค่ะพี่น้อง นี่อันนี้เราดัดแปลงนะคะ ดัดแปลงนะคะ เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเขา เสี่ยนกจะขับรถออกก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาประกอบข้างนอกเนาะกลัวมันออกไม่ได้นะคะเพราะมันยื่นออกมาจากตัวรถเนาะ มันยื่นออก ปกติมันจะอยู่กับหน้ารถใช่ไหมล่ะ ทีนี้เราต่อ ให้มันยื่นออกมาข้างนอกหน่อยนึงนะคะ แล้วเราไปดูเสี่ยนก ทำ บันได ขึ้นบัว นะคะ เราก็เพิ่งเห็นนี่แหละค่ะ มันสามารถยกขึ้นได้เหรอ แบบย่างขึ้นปั๊บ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  ลองย่างมึงล่ะ มันก็พับขึ้นปั๊บปิดตูดปั๊บ แล้วมันใส่รถไหนได้ล่ะ
ไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้
นี่ เอาไว้ขายต่อมัน
โอ้ขายต่อเนาะ
ล็อกไว้
คิมล็อกคิมล็อก พนักงานคอย พี่จะพับปิดตูดเหรอ
เป็นหมูกัด
ฮะ
โดนหมูกัด
ไหน เอ้ยไหนมาดู หมูตัวไหนกัดนี่ขาแม่มันกินเบิง
เนี่ย
อุ้ยน่าอุ้ยมันมีอันนั้นนำเนื้อออกหนังออก
ไม่เดือดหรอก
พี่ไม่ต้องถักเชือกเหรอ
หัก
แล้วอันนี้พี่เก็บไปไหนจ๊ะ
เก็บไว้ตรงนี้
ยังไงไม่เข้าใจ
ที่จะเสียเรียนเลย
ทำให้มันกระเดกกระเดเลียนมาได้ยังไงมันจะเลียนได้ยังไงอันน้ำทางหยาน โดดสุด
อ๋อ
ด่า
ส้นก็ส้นแน่นอน
โมเมนโลกมันต้องมีหมองกิบ
นี่จะถ่าย แต่ถ่ายยังเดี่ยวจิต เดี่ยวมาอีกเป็นยัง
บูนะเน่าพูด
ไปเสียบอะไรนั่นแก๊สทางแก๊สนะ สายไฟ
เป็นยัง
เสียบสายถัง
สายไฟ
มันเข้าไปเบิ่งไกลๆพี่ยังคือสิบ่ โอ้ยจมกับอะไร มันก็ต้องถอดอันนี้ออก โบะ ยกขึ้น มันต้องมีที่เก็บ ฮะ
เอามาแน่
เอาเด้อบ้านนี้งง งงไปไกลตาแตกนี่เด้ฉาก
หน้ากากไม่กาก
เอาหน้ากาก <laughs> ร้อนเดี๋ยวไปทำกาแฟกับนมสด มาให้ช่างกันดีกว่านะคะเรา ช่าง สั่งกาแฟ แล้วก็ นม สด นะคะเราก็จะไปทำมาให้ช่าง เอาน้ำอะไรคะ ไม่ใช่ หนูน้อย เอาน้ำยัง ยะยะได้กระเป๋าไหม450กระเป๋านี่
เห็นไหม
ทำกาแฟกันค่ะ
หมูไหม
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ส่วนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องสาวโบสายลุยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวโบสายลุยได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ